โอวาทธรรมคำสอน หลวงพ่อวิรัต จันทสโร วัดเขาพนมรังสี วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิ่งสูงสุดของชีวิตที่สรรพสัตว์ทั้งหลายมุ่งหวังรวมทั้งตัวเราด้วย คือความสุข ความเจริญ ร่มเย็น สถาพรไพบูลย์ ทุกสิ่งทุกประการของชีวิต แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดกระทำอะไรไว้ ย่อมได้รับผลสิ่งนั้น เราท่านทั้งหลายมุ่งหวังปรารถนาต้องการ ถ้าไม่เคยสร้างเคยทำของตนไว้ มุ่งหวังปรารถนาต้องการก็ไม่ได้ เพราะไม่เคยสร้างมา และปัจจุบันชีวิตนี้ เราประพฤติปฏิบัติ เราสร้าง เราทำอะไรอยู่ นั่นแหละจะส่งผลให้เราได้รับผลทุกๆประการนั่นเอง โอวาทธรรมคำสอน หลวงพ่อวิรัต
ศาสนา
จันทสโร
จะอยู่นานไม่นานไม่เป็นไรแต่ได้ช่วยพระศาสนา
วัดเขาพนม รังสี
ในขณะที่บวช ค้ำจุนบวรพระพุทธศาสนา บูรณะพระพุทธศาสนาอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้สมบูรณ์ จึงจะแก้ไขได้ และโอกาสที่เราท่านทั้งหลายจะได้เข้ามาบวชมันก็ยาก เมื่อยากแล้วมีวิธีไหนอีก ท่านก็จึงกล่าวว่า เราก็จงสร้างองค์พระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นองค์ศาสดาเอกของโลกลงมาแทน คือประเสริฐกว่ามนุษย์ มาแทนแล้วก็มาอุทิศในบวรพระพุทธศาสนา ชีวิตของเราก็จะกลับจากร้ายกลายเป็นดี ชีวิตของเราก็จะเข้าสู่ความเป็นมงคล และความประเสริฐของชีวิตได้ และวันนี้พวกเราก็มีโอกาส นี่แหละ นี่คือจากการทำแท้ง เราต้องสร้างพระพุทธรูปนะลงมาประดิษฐานแทน ชีวิตเราจึงจะปลอดภัย มิเช่นนั้นแล้วหายนะ อัปรีจังไรตลอดชีวิต ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ใดๆ ทั่วทุกมุมโลกก็ไม่พ้น